และก็เนื่องในวันนวมินทรมหาราชครับจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมพลังจิตอาสาทำสาธารณประโยชน์น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับอยู่ทางวัดสามัคคีอำเภอเมืองนครราชสีมานายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทำความสะอาดพระประธานภายในโบสถ์ทำความสะอาดพื้นเก็บกวาดขยะตัดแต่งกิ่งไม้ภายในวัดสามัคคีอำเภอเมืองนครราชสีมาครับเพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในชุมชนให้สืบต่อไปครับ
ค่ะไปเบิงทางอุดรธานีค่ะอยู่ที่สนามหญ้าหน้าวังนาคินคำชะโนดตำบลบ้านม่วงอำเภอบันดุงอุดรธานีค่ะนายณัฐพงษ์คำวงปิ่นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการปรับภูมิทัศน์นะคะให้สวยงามปัดกวาดล้างทำความสะอาดบ่อน้ำและกับบริเวณโดยรอบเก็บกิ่งไม้เศษขยะมูลฝอยค่ะใบไม้ออกจากทางเท้าแล้วกับปลูกต้นชะโนดนะคะเพื่อเพิ่มจำนวนต้นชะโนดให้หลายขึ้นค่ะยกระดับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีนี่ร่วมกิจกรรมกว่าห้าร้อยคนค่ะ
อยู่ทางลำห้วยสีเสียดตำบลผาบิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับนายชัยพจน์จรุนพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีข้าราชการตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาภาคประชาชนครับผู้นำชุมชนรวมกิจกรรมครับนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวนสามเทื่อครับแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาดกำจัดผักตบชวาและก็วัชพืชในแหล่งน้ำบริเวณโดยรอบลำห้วยน้ำครับ
ค่ะกลับไปทางกาฬสินธุ์นะคะนายสนั่นพงษ์อักษรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำจิตอาสาเก้าศูนย์สี่จิตอาสาพระราชทานร่วมไปถึงพี่น้องประชาชนค่ะร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำที่คลองลำปาวนะคะซอยน้ำทิพย์ตำบลกาฬสินธุ์ค่ะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชหรือว่าวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณีกรณียกิจนะคะน้อยใหญ่หน้านับประการค่ะเพื่อความวิวัฒนาพัฒนาของบ้านเมืองโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะได้ร่วมกันกำจัดวัชพืชบ่ว่าสิเป็นผักตบชวาผักบุ้งผักกระเฉดในแหล่งน้ำนะคะให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยลดปัญหาสิ่งกีดขวางทางน้ำพร้อมค่ะแก้ไขปัญหาน้ำเสียพี่น้องประชาชนกะได้ประโยชน์จากแหล่งน้ำอย่างเต็มที่แล้วกะยั่งยืนพร้อมค่ะ
และก็ที่โครงการโอโซนวิลเลจถนนเทพารักษ์อำเภอเมืองขอนแก่นครับข้าราชการตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทแรงงานชาวเมียนมานะครับแล้วกับประชาชนชาวขอนแก่นร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอย่างต่อเนื่องครับโดยชมรมผู้บริจาคโลหิตขอนแก่น หกสิบเอ็ด ครับพร้อมด้วยสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นครับโดยได้ประสานหน่วยเคลื่อนที่ศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นมาออกหน่วยให้บริการตั้งเป้าให้ได้เลือดนี่ร้อยถุง
ค่ะ
ซึ่งในหนึ่งถุงครับสามารถเอาไปซอยชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้หลายกว่าสามชีวิตครับ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเฮาเนาะค่ะนอกจากมือสำคัญสำคัญแบบนี้เฮาก็เฮ็ดกันอยู่เรื่อยๆนะคะเฮาก็เฮ็ดกิจกรรมแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับ